วันนี้เรามาไหนเนี่ย
วันนี้เรามาจุดชมวิวเขากะโหลก
อะไรนะ
จุดชมวิวเขากะโหลก ระยะทางหกร้อยเมตร
ไป
สำหรับจุดชมวิวเขากะโหลกนะคะ ตั้งอยู่ที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะทุกคน อยู่ที่วนอุทยานท้าวโกษานั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะการเดินเนี่ยก็ไม่ยากค่ะ แต่ก็ระวังกิ่งไม้ขีดข่วนตามร่างกายนิดนึงนะคะ ก็จะมีมุดก้มๆเงยบ้างนิดเดียวเท่านั้นค่ะ เดินไปเนี่ยสบายมากๆเลย และนอกจากจุดด้านบนนะคะ เราสามารถเดินยาวไปต่อได้ริมชายหาดด้วยละค่ะ แต่จะเป็นยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
จุดชมวิว
นี่ท่านจะไม่นำอะไรออกไปนอกจากผ้า อันนี้ก็เอาไว้ นอก
ที่นี่เนี่ยยังมีความสวยงามของภายในถ้ำด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ข้างในถ้ำนะคะ เย็นมากๆเลย แต่ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ
อุ้ย ตรงนี้มันเหยียบไม่ได้
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ไอก็เดินมาถึงจุดชมวิวเขากะโหลกแล้วค่ะ นี่ พระอาทิตย์ขึ้นสวย สวยไหม ไปดูกัน นี่เห็นวิวชายหาดเป็นเส้นเลย สวย ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวเขากะโหลก อีนี่เที่ยวเก่ง
จากนั้นนะคะเราก็เดินทางต่อกันเลยละค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงจากเขาแล้วก็เดินเลียบชายหาดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังมีขึ้นลงขึ้นลงตามโขดหินอย่างนี้ด้วยนะคะ แนะนำให้สวมถุงมือนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่โดนบาดมือค่ะ นี่นะคะทุกคนพอได้มาเห็นพระอาทิตย์นะคะส่องสะท้อนกับน้ำทะเลเนี่ยสวยมากๆเลยล่ะค่ะ
ระวังกระบองเพชรนะ อย่าไปคว้าจับเขาให้อะ
และนี่นะคะหาดคุ้งทรายนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็จะคือถึงสุดปลายของหาดนี้แล้วนะคะ เส้นทางเดินกลับนะคะ เราจะเดินกลับทางเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของหาดนี้กันนะคะ ก่อนกลับนะคะก็เจอน้องหมาด้วยล่ะค่ะนี่นะคะมานอนแช่น้ำทะเลอยู่นี่เลยน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
โอ้โห ดูมุมนี่เข้าร่องพอดีเลย ไม่เค็มเหรอลูก
ไม่เค็มเหรอลูก
ไม่เค็มเหรอ
น้องไม่เค็ม
นะคะก่อนกลับค่ะไอ้ก็เอาสมุดอุทยานเนี่ยมาปั๊มตราประทับด้วยนะคะที่นี่มีนะคะทุกคนใครมาเที่ยวก็อย่าลืมพกมาด้วยแล้วกันนะคะ
อ่า มาปั๊มแล้ววันนี้ อ่ะ
กี่แสน
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊ม
โอเค
ส่วนใหญ่เขาคิดว่าไม่มีเขาไม่ค่อยมาปั๊มกัน
ใช่หนูก็ไม่รู้อ๋อ
อ๋อ ผมก็ไม่รู้ก็เลย
เดี๋ยวเราต้องบอก
เออ ต้องบอกในคลิป
เราต้องรีวิวบอกด้วยว่า
ได้ยังไงฝากไปรีวิวในเพจให้ด้วยนะคะ
มีให้สะ สะสมตาประทับนะ
กดกดฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับ
ครับ
ได้ค่ะ
<laughs> พอดีเพิ่งสร้างเพจอะค่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลงรูป
ได้
โปรโมทได้หน่อย
ที่ถ่ายข้างบนอ่ะ เดี๋ยวแท็ก
ได้ได้
ได้ค่ะ ขอบคุณมากมาก
แต่ถ้าเจอธงอย่าลืมทักไปนะครับ
ได้ค่ะหล่นอยู่ห้องเวลา
หนูไม่รู้ไปหล่นตรงไหนอ่ะ
อ้าว
เห็นไหมคะ
ปั๊มที่ไหน
อันนี้นะคะ ปั๊มที่ จุดชมวิวเขากะโหลกนะคะ ตรงวนอุทยานท้าวโกษาค่ะ
โอเค
สะสมกันด้วยนะทุกคน
เออ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ชื่อเพจอะ
และนี่นะคะก็เป็นรูปถ่ายเอามาฝากกันค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับอีนี่เที่ยวเก่งด้วยกันนะคะ แล้วไอซ์จะไปที่ไหนต่ออย่างไรบ้าง ก็ติดตามชมกันได้ในทริปต่อไปเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย